กสงปลาเมปีนงังปลาเมปีนงังเฮาไดก่อเฮาผู้ถ่อมยิ้เฮาเขากูกอกูกลนค่ะมาดัดลองโตนับแห้งถัดโตนับโตนับสองห้านะตีป่องวาจังหือโตนับในป่องจับกันในตีป่องเหมือนกันแก่ค่ะโตนับสองห้าก็เหมือนกันนะโตนับห้าสองก็เหมือนกันค่ะนะตีป่องมันเหมือนกัน <c oughs> มาออสุงค่ะโตนับ สองห้าก้นอันเจตัวนับสองห้าน,นั้นก็ห้าสองอยู่ไว้ในหมายพงเป็นก้นอันมีรองลักแหลมมีสติีปัญญาเป็นก้นอันมีสติีปัญญาเป็นก้นอันเอาตั้งเกี่ยวใจมาอ่อนตั้งเพราะมีตั้งเกี่ยวใจเอ,อาสองก้อยเอาปิญญามาจอมั้าหลัง ก็ปิญญามาเนียวเอาเอาพอดีขมาจอมหนึ่งเป็นก้นดักแหลมสองเป็นก้นมีตั้งเกี่ยวเจอเชื่อเชือสามเป็นก้นหาพอดีเข้าโตเจ้าเก่าหาหาซื่อเสียงหาพอดีเข้าจุโตเจ้าเก่าอ่าตัวนับสองห้าหาสองในเป็นตัวนับก้นนั้นหมอว่างแผนปุนตาโตเจ้าเก่าต่มีตั้งเกี่ยวเจอเชื่อเชอเป็นตัวนับอันหมว่างแผนปุนตาการมักมีหลี เป็นโตนับเฮาเปิลนับยำเฮาเฮาเปิลนับถือเฮาเฮาเปินยุ่มยำเฮาอ่าเฮ่มีเฮ่มีปรามีปิญญาปรามีเจ้านันมันหมอเฮ็ดหมอช่างหมอหมอหมอปีาในเปินว่าโตเจ้าเก่ามีมีมีปรามีมีอำนาจมีปิญญานะหมอปีาในเปินหมอยุกในเปินหมอต่างรับในเปินเฮ็ดให้เปินหันลองว่าเจ้าเก่าเป็นคนมีปัญญาลองเจ้าเก่าเป็นคนมีปรามีลองเจ้าเก่าเป็นคน เกือกลองมนเชอร์หมอเปียในเปิลเป็นก้อนนั้นฮัดเปียในเปิลฮัดยุกในเปิลนะตัวนับสองหากตันับสองาเน่เป็นตันับกลใจค่ะนะตัวนับสองหเป็นตัวนับกลนะตัวนับสองสี่นะตัวนับสองสี่เป็นตันับกลยิงเพราะกนยิงเจอตันับสองสนดีฮักเลยเก่านะดีฮักเลยเก่าดีฮัก ลีหักต,ต,ตัวต่นตังหักตัวต่นครตนตนับเพราะคนยิงใจตัวตับสองสี่คนใจในโปรเจ้าตัวนับสองหาเนี่ยผู้ยิงหักครับนะคนใจในโปรเจ้าตัวนับสองหาเนี่ยผู้ยิงหักผู้ยิงจอยแถมผู้ยิงจอมเจอผู้ยิงจอยแถมกูลองลองก็โ <c oughs> ปรเจคนั้น่ยตัวนับคนใจค่ะเนาะสองหะไล่ลองผู้ยิงจอยแถมนะอ่าป๊อ เพราะว่าตัวนับสองหาเนเพราะเผคยเพราะเผยก็เลยหลู่เฮาผูดยิ่งใจแถมเฮาผูดยิ่งหักเฮาผูดยิ่งจอมเจ๋อในก็คนใจเฮาโดยมิตรนับสองหานะสองหาในกองอ่าเพราะเป็นคนใจในแข้มเต็มเตเนาะเป็นว่าคนใจก็เลยเจ๋อในก็มียิ่งหักมียิ่งใจแถมเห็นไหมครับเนาะในก็เป็นตัวนับรองดีในตัวนับสองหาสองหาในก็มันบอกว่ารักแหลมแล้วก็หมอเปี้ยในเปิ้ลฮัตเปี้ยในเปิ้ล ฮัดยุกในเปิรนลองปารามีเจ้าเก่าลองนํากัดเจ้าเก่าลองปิงญาเจ้าเก่าลองตั้งเฮ็ดเจ้าเก่าพบญาในเปิร์นน้าในซ้าเตะเฮ็ดให้มีพรดีเขามาเนื้อตัวเจ้าเก่าอ่าหาหาป้ายมักมีเฮ็ตัวเจ้าเก่าขึ้นใหญ่มาสูงหมอหมอเฮ็ดสช่างปุ้นดาป้ายมักมีเจ้าเก่าเจ้าเนี่ก็ป้ายใน25งห่นะครับค่ะเนาะพอไม่ี่น้องเขาเขาชาวเมืองรีเชียงใหม่ค่ะหลัดลองแห้งตัวหนัดกันต่อค่ะหลัดลองแห้งถัดตัวหนัดนะคขาอุปรัดลองแห้งถัดตัวหนักกูตัว